ขออนุญาตใส่ภาพ เดี๋ยววันจันทร์บ่ายโมงครึ่ง เราบ่ายโมง
งบประมาณ นะครับสารนิเทศไม่มีนะครับมีไหมครับ มีไหม มีเรื่อง
จราจรคงจะคลี่คลายเพราะว่า ประชาชนมาเลือกตอนสุดท้ายก่อน ปิดหีบเนี่ยเพราะว่าจะเดินทางไปอาจจะเป็นห้างสรรพสินค้าหรือร้านอาหารนะที่มีติดเครื่องปรับอากาศก็เลยมาออกกันตอนช่วงนี้นะครับสื่อมวลชนมีอะไรถามเพิ่มเติมไหม
ส่วนที่สน.บางซื่อเนี่ยลักษณะการฉีกบัตรเนี่ยพฤติกรรมเป็นยังไงฮะ เป็นคนปกติหรือว่าเป็นคนป่วยหรือว่าเมาสุราท่าน
ของระวังซื่อเดี๋ยวผมจะถามในรายละเอียดนะตอนนี้เขามีเหตุการณ์เรื่องของการฉีกบัตรรวมแล้วเนี่ย21เดี๋ยวเราต้องลงรายละเอียดว่าเดี๋ยวผมจะให้นครบาลต้องชี้แจงว่าเขามามีพฤติกรรมยังไงตอนนี้เรารวบรวมข้อมูลในเบื้องต้นก่อนนะครับถ้าเกิดฉีกบัตรโดยมีจุดประสงค์อย่างอื่นที่เพื่อจะไม่ลงคะแนนเพื่อจะต่อต้าน เรื่องของกฎระเบียบของการเลือกตั้งอันนี้ โทษ5ปีนะครับ จำคุกไม่เกิน5ปีกับปรับ 100,000 นะครับโทษหนัก
และไอ้ภาพรวม 21 จังหวัดที่ทำ
21ราย
21 เนี่ยนะฮะพฤติกรรมส่วนใหญ่เป็นเจตนาหรือว่าไม่เจตนา
ครับ ยังเท่าที่สรุปมาโดยคร่าวๆเนี่ยยังไม่มีแบบเจตนานะครับบางคนเพิ่งมาเคยมาเลือกตั้ง และบางคน กาผิดนะเท่า ที่ให้เจ้าที่ของสปกตร กลับไปสอบถามในรายละเอียดเพื่อเอามาให้สื่อมวลชนทราบก่อน นะนึกว่ากาผิดไปแล้วจะขอใหม่มันไม่ได้นะครับ เพราะนั้นก็ต้องอยู่ที่ว่าก็เลยจะฉีกบัตรแล้วจะขอใหม่ อันนี้ก็ต้องสอบลึกๆอย่างที่ท่านสื่อมวลชนถามเนี่ยต้องฉีกบัตรปุ๊บโดนเลยมันไม่ได้นะครับก็ต้องสอบถามกันว่าท่านมีเจตนาแบบไหน
หมายว่าที่ว่าจงใจฉีกเพื่อแสดงสัญลักษณ์ทางการเมืองตรงนี้ยังไม่มี
นะครับ ยั งไม่มีครับเดี๋ยวจะ 5:30 เนี่ยครับเดี๋ยวจะให้สอบถามกรณีถึง21รายเนี่ยเอาให้ชัดนะครับว่าเขามีพฤติการยังไงแต่ผมดูส่วนใหญ่แล้วก็อายุเยอะๆนะครับ คน ผู้สูงวัย นะครับก็ยังไม่มีจะ
ส่วนไอ้สี่ไอ้8รายที่มีหลักฐานชัดเจนซื้อเสียง4รายแล้วก็ที่4รายไม่ชัดเจนเนี่ยไอ้กรณี4รายเนี่ยหลักฐานมันชัดเจนถึงขั้นดำเนินคดีทางกฎหมายได้เลยใช่ไหมมี
คิดว่าน่าจะสอบ ไปแล้วก็ส่งให้กกต.เขาน่าจะไปดำเนินการในเรื่องของคนที่เกี่ยวข้องได้ นะแต่อีก4คดีที่เราไปเจอเงิน นะครับยังจับตัวใครไม่ได้เงินเอามานั้นยังมีอยู่4จังหวัดนะที่เราปรากฏตามสื่อเอาเงินไปห้อยไว้แล้วก็ไปจับได้มีคนบอกว่าเป็นของอันนี้อันนี้ต้องสอบ นะครับให้มันชัดเจนงั้นเราไม่รู้ว่า ฝ่ายไหนทำกระทำเพื่อให้ฝ่ายนั้น เดี๋ยวนี้มัน เราก็ต้องเป็นกลางใช่ไหมฮะไม่ใช่เชื่อทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ปรากฏตามเอกสารนะท่านผบ.ตร.สั่งกำชับมาที่ท่านผอ.ศูนย์นะครับเราเป็นกลางใน4คดีที่ชัดเจนมีทั้งตัวคนมีทั้งเงิน นะแล้วก็ต้องไอ้ตรงนี้ขนาดชัดเจนยังต้องไปสอบด้วยสภาพแวดล้อมเป็นยังไงคุณมาจากใครยังไง นะครับมีเงินตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นถึงหลักแสน
ที่ชัดเจนนี่คือเราเห็นขณะตอนที่เขาจ่ายเงินกันเลยใช่ไหมคะ
น่ต้องมีอย่างนั้นนะอย่าง ที่ผ่านมาที่โคราชที่เราเห็นในคลิปวิดีโอนะมีการแจกเสื้อมีการแจกเงิน นะแต่ ผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคนั้นก็ยังมาแจ้งว่า เป็น อะไรนะการกลั่นแกล้ง เราก็ทำนะไม่ใช่ว่าพอกลั่นแกล้งเราก็ต้องไปดูว่าไอ้วิดีโอตรงนั้นน่ะมันเป็นของพื้นที่ไหนยังไงต้องไปสอบบุคคลในนั้นความคืบหน้ามี นะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่ทั้งหมดในตอนเย็นแล้วก็ศูนย์ก็จะปิด เราจะปิดศูนย์ศลตตลวันที่17นะครับเพราะนั้นเนี่ยวันนี้เลือกตั้งเสร็จนะจะเป็นเรื่องของการดูแลความปลอดภัยเรื่องของการนับคะแนน นะครับทุกที่นะครับเมื่อเขาแรงอาจจะปิดไม่พร้อมกันนะเนื่องจากที่ผมเรียนให้ทราบนะพอหลังจากนับคะแนนแล้ว เราก็ต้องดูระวังเหตุนะครับเรื่องของการกระทบกระทั่งกัน เราก็ท่านผบ.ตรบอกมาแล้วนะครับว่าพื้นที่ไหนที่ สันติบาลเขามีการข่าวว่ามันใกล้เคียงสูสีกันเนี่ยพอบัตรใบสุดท้ายหมดปุ้งเราเป็นไม่เป็นไปตามที่ท่าน คิดไว้ไม่ถูกใจอาจมีปัญหา
พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเรามีเป้าหมายหรือว่ามีพื้นที่ต้องสงสัยไหมที่ว่าจะก่อเหตุรุนแรงหลังจากเลือกตั้งอะท่าน
คือเราเกรงไว้เกรงข้อสอบไว้นะครับมี4จังหวัดที่ในอดีตเคยมีเหตุยิงกัน นะฮะแล้ว ก็ มีการ รายงานสื่อมวลชนไปแล้วแล้วก็อีก20จังหวัด นะครับที่เป็นพื้นที่ที่คาดว่าน่าจะมีการแข่งขันสูงตามปัจจัยต่างๆนะยกตัวอย่างเช่นนะครับคราวที่แล้วเนี่ยมันชนะกันไม่มากอ่ะ คราวนี้เขามั่นใจนะตรงนี้เราก็ดูไว้นี่คืออยู่ในปัจจัยใน20จังหวัดนะครับอีกอันนึงก็คือ อะไรนะแพ้กันไม่ได้นะครับในเรื่องของบ้านใหญ่นะครับจะมาทวงคืนอะไรพวกนี้เราเอาปัจจัยตรงนี้ของที่สันติบาลเขาสรุปประมาณ 7-8 ข้อ
4 จังหวัด
เอานนทบุรีปทุมสมุทรปราการ นะครับแล้วก็ทางภาค 7นะ
ราชบุรี
ราชบุรีใช่ไหมราชบุรีเนี่ยราชบุรีที่ ดังๆเนี่ย ที่กำลังเห็นอยู่อันนี้ทำต่อนะครับ
ส่วนไอ้
กำลังเราร่วมกับกกต.ด้วยนะกกต.เขาก็ไปสอบหมดมางานวันเกิดใครเนี่ยเดี๋ยวสอบหมดนะ
ส่วนไอ้ 20 จังหวัดนี่เป็นภาคไหนอะท่าน
ครับ กระจายอยู่เกือบรอบๆไม่ใช่ในกรุงเทพนะก็เกือบทั้งหมดเลย นะครับ
อย่างเคสที่สมุทรปราการวัดด่านที่มีการยิงเรื่องสามีภรรยาตรงนี้มันเข้าไปเกี่ยวข้องหรือผิดกฎหมายเลือกตั้งไหม
ตอนนี้ยังฟันธงไม่ได้ยังฟันธงไม่ได้เดี๋ยวต้องซักกับพนักงานสอบสวนที่ทำการสอบสวน นะครับ อย่างเช่น ที่ท่านไหนนะปทุมใช่ไหม บอกจับมือปืนได้ ทำได้หมดเลยแล้วก็บอกว่าจะมายิงหัวคะแนน แล้วก็ตอนนี้ก็สอบอยู่นะไม่ใช่ว่าพอเขาบอกว่าพอจับได้แล้วก็ไม่ทำต่อทำต่อ
ไอ้นั่นของเก่าอะไรนะ
ของเก่าในปทุมหนองเสือนะ
อ่า
แล้วก็หลายเหตุที่ปรากฏ นะครับเราตามหมด นะไม่ต้องห่วงว่าพอเกิดขึ้นมาแล้วตำรวจเอามานับยอดแล้วก็ไม่เห็นนำไม่มีผลพวกนี้จะสอบเบื้องต้นแล้วก็ถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดจ้างกันว่าจ้างมาจากพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเนี่ย เราก็สรุปส่งให้กกต.ส่วนกกต.ครับเมื่อเช้าท่านประธานกกต.กับท่านผอ.ศูนย์นะครับที่ซอยอารีท่านก็บอกว่ามียอด รับคดีของที่ไปแจ้งที่กกต.อยู่เหมือนกัน ซึ่งเวลากกต.รับเรื่องมาเดี๋ยวกกต.ก็ต้องให้ตำรวจช่วยตรวจสอบรวบรวมพยานหลักฐาน เราอาจจะแมทกันว่าอาจจะเป็นคดีเดียวกันก็ได้ นะครับแต่เห็นว่ากกต.มียอดสูงเหมือนกันนะครับที่เขารับเรื่องเอาไว้เองครับ
ท่านคะในกรณีของคุณชูวิทย์ที่มีผลมีเอกสารยืนยันว่ามีการซื้อขายสิทธิ์ในพื้นที่บางซื่อพื้นที่
เนี่ยต้องตรวจสอบหมดเป็นข้อมูลด้านเดียว
ดินแดง ค่ะ
นะครับเราก็ต้องเมื่อแจ้งมาพนักงานสอบสวนถ้าแจ้งที่ตำรวจนะไม่ใช่แจ้งในโซเชียลนะแต่ในโซเชียลผมก็มีของที่คุณชูวิทย์ไปโพสต์ไว้เราก็ดูแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาถาม ในพื้นที่นะครับถ้าเป็นนครบาลหรือภูธรก็จะถามว่า ตามที่ปรากฏตามคลิปนี้ท่านรู้เรื่องไหมเป็นยังไงมีคนมาแจ้งไหม มันเป็นเหตุการณ์อยู่ที่ไหน นะครับเอามาตรวจสอบหมดนะครับก็ดีฮะมีคนช่วยเฝ้าระวังเยอะเราก็ตรวจสอบไปตาม พยานหลักฐานนะถ้าอ้างอิงหรือสื่อได้ถึงบุคคลไหนก็ต้องออกหมายเรียกมา
อย่างคุณชูวิทย์เองเขามีการสุ่มโทรหาคนที่บอกว่ามีการรับเงินซื้อเสียงเนี่ย แล้วมันจะต้องไปตรวจสอบเลยนะคะว่า
ก็ต้องตรวจสอบเพราะคุณชูวิทย์
เบอร์
ไปมีเบอร์ตรงนี้อยู่ได้ไงเพราะ ตำรวจเรายังไม่มีเลยก็เอามาเดี๋ยวมาดู นะครับเดี๋ยวลองคุณชูวิทย์มีเบอร์กี่เบอร์ผมไม่ทราบนะเดี๋ยวลองให้ ศูนย์ศลต.โทรไปอีกทีหนึ่ง นะคำตอบเหมือนเดิมไหม เห็นไหมเราก็ต้องเช็คต้องทุกอย่างครับเอาข้อมูลมาเถอะนะครับ เรา เป็นกลางอยู่แล้วการทำหน้าที่ของตำรวจที่เป็นกลางเพราะตำรวจนะอย่าลืมนะครับรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกการจราจร นะส่วนไปรู้ว่าทะเบียนบ้านนี้มีใครมาเพิ่ม ไปดูแล้วคนไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้าแต่เขาไม่เคยมาใช้สิทธิ์ ก็ต้องตรวจสอบกันนะบางคนเข้าใจผิดว่าตัวเองลงเลือกตั้งล่วงหน้าไว้ นะครับแต่ไปไม่ทันนะ คิดว่าจะอัตโนมัติมาใช้วันที่14มันก็ไม่ได้ ต้องตรวจสอบกันดีๆนะครับแต่ถ้ามีคนมาตัวเองบอกว่าผมไม่เคย ลงเลือกตั้งล่วงหน้าแต่ปรากฏมีชื่อไปลงเลือกตั้งล่วงหน้านี่อีกประเด็นหนึ่งแล้วใครเอาไปลงเลือกตั้งคือคุณนี่ต้อง มาดู
ซุ้มมือปืนต่างๆเนี่ยโอ้โหงานชุกเลยก่อนเลือกตั้งว่าจะมีเหตุกันยิงหัวคะแนนใน
ครับ
อดีตครับ
ฮะ
ปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปเหตุการณ์เหล่านี้ไม่ค่อยจะมีมันทำให้ตำรวจทำงานง่ายขึ้นไหมในช่วงเลือกตั้ง
ก็ ผมก็ว่าดีนะเพราะว่าผมลืมบอกไปว่าท่านผบ.สั่งระดมผลการล้างอาชญากรรมนะครับกวาดล้างมาตั้งแต่4ถึงวันที่13คือเมื่อวานนี้นะครับเราจับปืนเอาปืนออกนอกระบบที่เขาจะเอาไปกระทำความผิดเนี่ยเกือบ 3,000 กว่ากระบอกนะครับอาชญากรรมทั่วไปก็ 40,000 กว่าเคสอาชญากรรมออนไลน์ก็ 30,000 กว่าเคสนะครับแล้วที่ปรากฏตามข่าวใช่ไหมว่าในส่วนของสอท.นะกองบัญชาการ อาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับกับกองปราบก็มีการไป ใช้เทคนิคในการไปตรวจยึดเข้าตรวจค้นแล้วก็ยึดปืนได้ที่สั่งออนไลน์กันเอาออกมาเยอะ นะก็ทำให้คิดว่าการที่จะเอาไปยิงเหมือนในอดีตนะ มันไม่ง่าย นะขนาด ตำรวจเรารู้นะครับว่าที่ไหน ตรงไหนคืนหมาหอนเมื่อคืนนี้ นะครับไอ้ที่รถตำรวจไปจอดตั้งจุดว.43นี่เกิดจาก ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านบอกแล้วนะครับว่าเอาแมปปิ้งมาให้ดีการทำลายป้ายหาเสียงเกิดในพื้นที่ใดมาก นะครับพรรคไหนมาก นะแล้วก็มีข่าวตามโซเชียลว่ามีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ย8จังหวัดเนี่ยให้ตั้งจุดว.43นะมันกระสุนอะไรที่พวกเราพูดกันเนี่ยมันก็ไม่ออกทั้งกระสุนกระดาษทั้งกระสุนตะกั่วนะมันคงเนี่ยฮะก็ถือว่าเจ้าที่ตำรวจทำงานด้วยความดีกว่าสมัยก่อนเยอะนะครับ